มีความพยายามของกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่พยายามจะต่อต้านนโยบายของชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างต่อเนื่องจนมาถึงประเด็นร้อนแรงอย่างดนตรีในสวนที่มีด็อกเตอร์สลิมออกมาโจมตีว่าดนตรีในสวนหรือ Music in the Garden ไม่ได้มีในช่วงที่ชัชชาติเป็นผู้ว่ากทมเท่านั้นแต่มีมาตั้งแต่ในยุคสมัยของผู้ว่าอัศวินพร้อมยกรายละเอียดหลักฐานว่ามีการจัดดนตรีจริงในขณะที่ทนายอานนท์นำพาได้ออกมาตอบโต้ดร.สลิมคนนั้นว่าสลิมดิ้นต่อบอกว่าสมัยผู้ว่าอัศวินก็มีดนตรีในสวนไอ้บ้าตอนสมัยอัศวินคนแม่งสิ้นหวังใครจะเบิกบานใจไปฟังดนตรีมึงต้องไปฟังด้วยจิตใจที่มีความหวังโว้ยนี่นึกถึงสมัยเรียนที่ LA จิบเบียร์ไปฟังลำข้างบึงพลานชัยโคตรมีความสุข